สวัสดีค่ะท่านที่เกิดในปีมะเส็งนะคะมาดูดวงของคุณตั้งแต่เดือนธันวาปี 63 ไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนาปี 64 นะคะดวงของคุณเป็นเช่นไรนะคะเจ้าชะตาได้ไพ่ The Star ในตำแหน่งเจ้าชะตาแล้วก็การงานเนาะหมายถึงการงานก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะถ้าใครที่มีความสุขนะทำงานแบบเงียบๆอยู่บ้านทำงานเป็นแม่บ้านขายของขายขนมเล็กๆน้อยๆก็แก๊กอันนี้ก็ดีนะเพราะบ้านแม่บ้านดีนะการใช้ชื่อเสียงทำมาหากินก็ดีนะไพ่แบบเนี้ยนะคะเนาะแต่ต้องระวังเรื่องของฮอร์โมนสักหน่อยวัยทองนะตัวเองในช่วงนี้นะการงานเป็นไปได้สวยมามองโลกในแง่บวกนะคนที่เกิดในปีมะเส็งเนี่ยในปีนี้เนาะนะคะนะการเงินไม่ค่อยจะ work ขึ้นไพ่ Hanged Man เนาะหมายถึงกระเป๋ารั่วกระเป๋าฉีกกระเป๋าแห้งกระเป๋าแบนแฟนทิ้งด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะช่วงปีนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรหนักๆใหญ่ๆนะเก็บเงินไว้กับตัวเองดีกว่าหรือต้องไปจัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีเพราะหมายถึงว่าคุณจะเก็บเงินไม่อยู่มีเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นระวังจะไม่พอจ่ายนะคะนะส่วนในเรื่องของความรักได้ไพ่ จักรพรรดิรักดีนะสาวๆถ้าได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคนที่อยู่กับคุณทุกวันนี้คนที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณเนี่ยแหละเขาเป็นคู่ชีวิตของคุณบางคนแฟนหรือคู่ชีวิตของเราอาจจะสนับสนุนเราในเรื่องงานเรื่องเงินเนาะเรื่องรัก support บางคนได้ทุกอย่างบางคนได้อย่างเดียวอย่าหาคนอื่นมาเพิ่มนะส่วนหนุ่มๆก็เหมือนกันเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเนาะถ้ามีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วรักดีอยู่แล้วรักแฟนไว้เถอะนะการงานการเงินของเราจะได้รุ่งเจริญรุ่งเรืองนะคนโสดทั้งหลายหนุ่มๆจีบใครก็ติดสาวๆจะมีหนุ่มมาจีบจ้ะเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนานะอายุต่างกันเยอะๆก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะนะคะอ่ะมาดูเจ้าชะตานะคะไพ่เมื่อกี้ขึ้นไพ่ดีเนาะแต่เจ้าชะตาที่เกิดปีมะเส็งหลายๆคนจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับสถานะที่เป็นกับงานที่ทำรักก็แอบไม่มั่นคงแอบหวาดระแวงงานก็รู้สึกว่าไม่มั่นคงต้องหาอะไรทำเพิ่มต้องแก้ไขนะคะจริงๆงานดีนะเหนื่อยแต่เจอคู่แข่งเยอะเวลามีไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่ายอมแพ้นะถ้าจะไปดูเขาเพื่อหาเทคนิคมาแก้ไขตัวเองเนี่ยได้แต่ถ้าไปหาข้อมูลไม่ดีของเขาเพื่อมาคิดเยอะระแวงคิดทำอะไรที่มันไม่ดีอันนี้ไม่ work นะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพี่หวานจะบอกว่าต้องฟิตสักหน่อยในเรื่องของการงานเนาะนะคะเอาตั้งแต่ช่วงเดือนนี้เลยแล้วกันเนาะช่วงเดือนธันวานะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะเป็นจังหวะดีๆตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภานะพฤษภาเนี่ยหลายๆคนได้แฟนใหม่ได้งานใหม่ได้ของชิ้นใหม่ได้เงินก้อนมีโชคให้ชื่นอกชื่นใจมีลาภปากมาแล้วเนาะหลายๆคนก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะแต่พอเดือนธันวามาเนี่ยนะหลายๆคนเนี่ยเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนบริวารลูกน้องลูกเต้าคนที่ด้อยกว่าเราเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดปัญหาการงานยังไม่ได้ดังใจเผลอๆหลายๆคนจะต้องไปงานชุดดำนะได้ข่าวคนป่วยไปโรงพยาบาลหรือบางคนผิดหวังเสียใจคิดน้อยอกน้อยใจแฟนนะจ๊ะบางคนเนี่ยเป็นจังหวะที่เลิกกับแฟนก็มีนะช่วงเดือนธันวาแล้วแต่จังหวะของแต่ละคนเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเดือนธันวาไม่สู้ดีจะลงทุนอะไรจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าคิดเรื่องเก่าๆแก้ปัญหาของตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองไปให้ดีนะคะช่วงเดือนมกราดีมันหมายถึงว่าหลายๆคนจะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางการติดต่อ การพักผ่อนการท่องเที่ยวนะคะทำอะไรก็ happy มีความสุขจะเจอผู้ชายลักษณะแบบนี้นะคะเนาะอาจจะเจอผู้ชายเจ้าชู้มาขายขนมจีบหรือเปล่าหรือตัวเองกำลังจะไปขายขนมจีบเขาจะเดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวบุคคลดีนะคะอาจจะดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยถ้ามีคนมาจีบมันหมายถึงว่าคุณจะคิดเยอะ ไม่รู้ว่าคนที่มาจีบเนี่ยเรามีแฟนอยู่แล้วหรือเขามีแฟนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นต้องดูนะคะถ้าโสดสนิทนะก็ลองดูให้ดีว่าจะมีคนมาขายขนมจีบนะคะนะอ่ะช่วงเดือนกุมภานะดีนะเรื่องงานหมายถึงการเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้ด้วย นะคะจะปาร์ตี้อะไรงานบวชงานแต่งงานสังสรรค์งานวิวาห์อารมณ์เนี้ย happy ดีจังเลยนะคะการงานก็เป็นไปได้สวยด้วยเหมือนกันเนาะแต่นะคะช่วงนี้หงุดหงิดง่ายนะเราใจคิดขัดแย้งกับตัวเองเหมือนมีคนประมาณ100คนมาตีกันอยู่ในหัวอยู่ในอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนมีนาต้องระวังการขัดแย้งอยู่ในสถานการณ์ที่คนขัดแย้งตีกันอีรุงตุงนางการตกลงเรื่องงานการเซ็นสัญญาไม่เป็นอย่างที่เราหวังนะคะใครชอบไปเที่ยวกลางคืนนะใครอยู่ท่ามกลางหมู่อันธพาลทั้งหลายเนี่ยต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะจะเจอเรื่องวุ่นวายนะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนเมษาเลยนะคะถ้าตกงานอยู่มีปัญหาเรื่องงานถ้าคิดจะออกจากงานช่วงเดือนมีนาเนี่ยอย่าออกนะอาจจะตกงานไปสักเดือนหนึ่งนะคะก็ได้มันหมายถึงความวิตกกังวลความเครียดแล้วตำแหน่งนี้อยู่ในตำแหน่งบ้านด้วยเพราะฉะนั้นหลายๆคนไม่ค่อยออกจากบ้านไม่ค่อยไปไหนนะคะตัวเองสุขภาพไม่ดีหรือรู้สึกอ้วนเกินไปหรือรู้สึกว่าไม่อยากจะเจอใครออกจากบ้านนะถึงจะดีนะคะเจ้าที่ที่บ้านเนี่ยเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาหมายถึงภูมิเทวาอ่อนแผ่บุญให้ท่านเยอะๆวิปัสสนากรรมฐานแผ่บุญได้ยิ่งดียิ่งให้เท่าไหร่ยิ่งได้กลับมามากเท่านั้นนะคะท่านจะเมตตาเนาะนะคะบางคนก็มีคนป่วยอยู่ที่บ้านนะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าขาดไอเดียรู้สึกว่ามันแย่นะออกจากบ้านไปหน้าปากซอยนะหรือว่าออกไปนั่ง หาอะไรไอเดียที่ร้านกาแฟสักหน่อยได้จะดีมากเนาะแต่บางคนก็จะป่วยนะช่วงเดือนนั้นนะคะใช้จ่ายก็จะเยอะด้วยเหมือนกันช่วงเดือนเมษาเนาะ พฤษภามิถุนาดีจังหลายๆคนนะเนาะก็มีแผนเรื่องของการที่จะเป็นหนี้เพิ่มจะซื้อรถจะซื้อบ้านจะสร้างภาระให้กับตัวเองจะสร้างได้สำเร็จจะปิดหนี้ให้ตัวเองก็ทำได้ด้วยเหมือนกันนะช่วงกลางปีมิถุนาเนี่ยโดยเฉพาะพฤษภามิถุนาบางคนเป็นจังหวะของการจะซื้อจะขายจะซื้อที่จะขายที่จะมีโชคได้เงินก้อนได้ปรับตำแหน่งเป็นโอกาสที่ดีนะ นะคะเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยใครทำอะไรก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะใครที่ เป็นหัวหน้านะคะหรือใครที่ทำงานธุรกิจของตัวเองหมายถึงการคุมดูเอาอยู่สู้ได้ผ่านนะจ๊ะนะผู้หญิงคนหนึ่งมีโอกาสที่จะช่วยคุณแล้วก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ด้วยในขณะเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นสู้ๆใครจะเป็นหนี้จะซื้อของจะอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เป็นจังหวะนะจ๊ะนะคะเป็นจังหวะที่จะเป็นหนี้เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีปิดหนี้ได้แล้วจะเป็นหนี้เพิ่มไหมนะคะมาต่อกันที่เรื่องของสีนำโชคสุขภาพก่อนสินะคะสุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีนะใครมีโรคประจำตัวโรคเก่าๆโรคภูมิแพ้โรคที่รักษาไม่หายปวดหลังปวดเอวไมเกรนกำเริบอะไรพวกนี้จะกำเริบนะช่วงปีนี้โดยเฉพาะช่วงเดือน เมษาพฤษภามิถุนานี่แหละ ที่ป่วยหนักที่อาการไม่ค่อยจะดีมากสักเท่าไหร่เป็นช่วงเดือนมีนานะมีนาเมษานะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะมาต่อกันด้วยเรื่องของสีนำโชคเนาะสีนำโชคเอาสีอะไรดีนะคะสีนำโชคเอาสีนี้แล้วกันมันหมายถึงแรงใจนะถ้าใครรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจเรื่องงานเรื่องรักมันหมายถึงแรงใจที่ทำให้เรากล้าสู้กล้าผ่านทุกปัญหาเนาะสีเขียวจ้ะนะคะสีเขียวเสริมดวงนะติดสีฟ้าไปสักหน่อยได้เพื่อจะได้อ่อนหวานขึ้นด้วยนะในช่วงนี้นะคะตำแหน่งแฟนดีนะ ถ้าแฟนไม่เจ้าชู้มันหมายถึงว่าแฟนอาจจะบ้าเรื่องงานหรือเป็นจังหวะที่เขาจะมีโอกาสเรื่องการงานเข้ามาเนาะเขาอาจจะแบ่งเวลาไปให้คนอื่นหรือว่าไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นอย่าน้อยอกน้อยใจกันนะคะนะอ่ะสีนำโชคบอกไปแล้วการทำบุญเสริมดวงนะในช่วงปีนี้เนาะ ไพ่แผ่บุญให้เจ้าที่นะทำบุญกับคนพิการบริจาคโลหิตได้นะคะคนพิการคนตาบอดหูหนวกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาด้อยกว่าเราเนี่ยทำได้เลยแผ่บุญให้เจ้าที่เยอะๆนะร่วมทำบุญร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือหรือช่วยสัตว์สี่เท้าช่วยได้นะจ๊ะนะอ่ะนะเจ้าชะตาไม่เด่นเรื่องโชคนะคะเราอิงโชคจากแฟนมีโอกาสมีโชคจากแฟนหรืออายุของคนที่เรารักนะจ๊ะเลขนำโชคมี71นะ71 77 74ติด75ไปด้วยสักหน่อยนะคะนะอ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะอิงโชคแฟนได้นะคะขอให้มีความสุขค่ะชาวปีมะเส็งสวัสดีค่ะ